300,000 400,000 500,000ครบพอดี
ขับรถออกซะ
พี่คะ พี่ขึ้นรถผิดคันหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้คุณเพิ่งไปเบิกเงินมาใช่ไหม
เออ พี่คะ ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เงิน เดี๋ยวฉันจะเอาเงินให้พี่นะคะ ฉันขอแค่พี่อย่าทำร้ายฉันก็พอ
เลิกพูดมากเลยละ ขับรถออกเดี๋ยวนี้
พี่คะ แล้วพี่จะให้ฉันขับรถไปที่ไหนเหรอคะ
ไปที่ไหนก็ได้รีบขับรถออกเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบขับไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
นี่คุณ จอดรถตรงนี้แหละ
พี่คะ ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้เงิน ฉันให้พี่หมดเลย แต่พี่อย่าทำร้ายฉันเลยนะคะ
คนสวย คุณดูหน้าผมเนี่ย เหมือนเป็นโจรที่อยากจะได้เงินอย่างนั้นเหรอ
แล้วนี่พี่ต้องการอะไรจากฉัน ฉันมีครอบครัว มีสามีแล้วนะ
คนสวยครับ นี่คุณกำลังเข้าใจผมผิดอยู่นะ <sighs> คือว่าเมื่อกี้
ได้เลยค่ะแม่ 500,000 บาทใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปเบิกเงินแล้วเอาไปให้แม่เลยนะคะ
เสร็จกูแน่
นี่คุณ ขึ้นรถผิดคันแล้วมั้งครับ
แล้วนี่แกเป็นใคร แกมายุ่งอะไรด้วย นี่แกจะเจ็บตัวแล้วไง ฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยกูด้วยปล่อย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
เมื่อกี้ ผมกลัวว่าผู้ชายคนนั้นจะย้อนกลับมาอีก ผมก็เลยต้องมาส่งคุณให้ถึงสถานที่ที่ปลอดภัยก่อน ตอนนี้ ก็ถึงสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่คะ ฉันต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่วันนี้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะไปไหนมาไหนก็ ระวังตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ